ตำส้มตำจ้ะพี่น้อง ใส่พริกสิบสองหน่วย สิบสองเม็ดจ้ะพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ดแล้วมัน พริก จินดาพี่น้องเอ้ยเผ็ดคักเผ็ดแน่ ตำกับบ่จักแหลกเป็นจ้ะพี่น้อง มะนาวแพงแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ย หน่วยซ้ำปมือนี่แม่ หน่วยละเจ็ดบาทพะนะเนี่ย โอ้ยเบิดคำสิเว้านำ หน่วยละเจ็ดบาท ตลาดแฟต บางชั้นจ้ะพี่น้องโอ้ย คักแน่ ใส่เปลือกนำพี่น้อง บ่กินดอกเปลือกมันขม แต่ว่าก็ใส่ไปซื่อๆนี่ สองหน่วยพอละ สองหน่วยก็สิบสี่บาทเนาะจ้ะพี่น้อง แดกปลาดากอยู่ไสเนาะบัดนี้ หาปลาแดกกันจ้ะพี่น้องเอ้ย ใส่บักเขือ ราชินีก่อน หน่วยแดงมันลานอยู่พี่น้องหน่วยแดงจึงครึ่ง เศร้าบาท เนี่ยแพ็คนี่เศร้าบาท คักโพดคักโพ ผงสุรสสุรัดข่อยจะใส่ ผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่สามบวงก็พอ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยใส่หลายก็แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง หาน้ำปลาบ่เห็น ได้น้ำปลาร้านิดนึง จ้ะพี่น้อง ใส่หลายก็สินัวโพดอ่ะตำนี้ก็พอ ใส่เกลือปอนก่อนจ้ะพี่น้อง ซื้อเกลือปอมา สิบหน่วยเศร้าบาท คักกันนั่นก็ได้ ทุกอย่างต้องซื้อเบิดจ้ะพี่น้อง กลับมาเฝ้าห้องอีกแล้วยายเรียนก็ได้ อายุเกินจ้ะพี่น้องเอ้ยเฝ้าไข่เขาก็ตี ย้อนอายุหน่อยโพด ซีมันก่อนจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ซั่วสิได้กินก็เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้องเอ้ย โดนหลายจนกุ้งข่อยตายเบิดจ้ะพี่น้อง โอ้ยฮ้อน เปิดพัดลมก่อนจ้ะ <coughs> สิมากินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง บางหันมันเต้นอยู่ เอามาแช่น้ำไว้ มันก็เลยตายจ้ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดซอยบ่ได้ สิใส่กินกับตำตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง จากสิเป็นกุ้งเต้นก็บ่เต้นแล้ว เพราะว่ามันเมื่อยมันตากแดดมาจ้ะพี่น้อง มามากินนำยายเด้อจ้ะ กุ้งเต้น นี่ก็มาเป็นกุ้งตายเอาบักเขือกระโดดใส่จานกุ้งข่อยแห้งเต้นบ่เต้นอยู่ ส้มตำจ้ะพี่น้องมากินนำยายเด้อจ้า ถ่ายให้เบิ่งซื่อดอกพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแล้วมากินนำกันเด้อจ้า ผักก็มีผักก็มีผักกันจอง ผักพายบ้านเฮาแหละจ้ะพี่น้องก็ ผักขาผักชะอมมะเขือเปราะพี่น้อง อันนี้ก็ผักชี จีนจ้าพี่น้องนี่ล่ะผักแกม อ่ามาจ้าพี่น้องกินนำกันแซ่บๆค่ะมามามากินนำยายหิวเด้อจ้าพี่น้องกะสิขอ เวลากินข้าวก่อนจ้า ตำบักหุ่ง กุ้งฝอยจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้าพี่น้องยายที่เฝ้ากินจ้าหิว ขอบคุณค่ะ ที่มารับชมให้กำลังใจป้าทุเรียนขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ